โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า เดิมชื่อ โรงเรียนบ้านหล่มเก่า หล่มเก่าวิทยาคาร ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โรงเรียนบ้านหล่มเก่า ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า เพื่อจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา สัญลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย พุทธภาษิตประจำโรงเรียน ธัมมจารี สุขขัง เสติ ผู้ประพฤติในธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข อัตลักษณ์โรงเรียน แต่งกายสะอาด มารยาทเรียบร้อย เอกลักษณ์โรงเรียน วิชาการเด่น ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า นายณัฐ เลื่อนยศ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า นางสาวเตือนใจรักษาบุญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า นายเจษฎาวุฒิสิริ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับก่อนประถมศึกษา จำนวน เก้าสิบเจ็ด คน ระดับประถมศึกษา เก้าร้อยหกสิบแปด คน รวมทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบห้า คน การดำเนินงาน โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า หนึ่ง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเอง ผู้บริหารมีวุฒิทางลูกเสือ ผ่านการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือ เข้ารับการอบรมหลักสูตรอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ เป็นคณะทำงาน งานชุมนุมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ลูกเสือจิตอาสาทำความดี รวมใจภักดี เทิดไท้องค์ราชัน ภาคเหนือ ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อยปี อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติ ครั้งที่หนึ่ง ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนครูให้เป็นวิทยากรลูกเสือ เพื่อนำประสบการณ์มาใช้ในการพัฒนากิจกรรมลูกเสือในโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี กับครูลูกเสือแต่ละระดับชั้น และเพิ่มเติมความรู้จากรายงานความรู้เรื่องลูกเสืออย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารสถานศึกษา กำหนดให้โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า มีข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนพัฒนากิจการลูกเสือของโรงเรียน มีการบริหารแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน มีห้องลูกเสือ มีการใช้สื่อ วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือ พร้อมจัดกิจกรรมและฝึกอบรม โดยจัดเก็บอย่างเป็นระบบและให้บริการแก่ชุมชน มีการวางแผนในการจัดกิจกรรมให้บริการชุมชน อนุรักษ์ธรรมชาติ พัฒนาสิ่งแวดล้อม รักษาศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และให้บริการบุพการี และบุคคลทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า มีข้าราชการครูทั้งสิ้น สี่สิบเก้า คน มีวุฒิลูกเสือ บี ที ซี สี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย มีแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมลูกเสือทุกชั้นเรียน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ทำงานแบบร่วมมือ จนทำให้กิจกรรมลูกเสือประสบผลสำเร็จ จนได้รับรางวัล เช่น โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ชนะเลิศการประกวดสวนสนาม ลูกเสือสามัญ ระดับจังหวัด
อ่าวิ่งวิ่งวิ่งเร็วกระฉับกระเฉงว่องไวแพ็คเจ้าแถวนิ่ง อ่านั่งลงค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก่อนเรียนเนี่ยคุณครูมีเพลงมาฝาก เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของเรา นักเรียนว่าคนความเก่งนี่สำคัญไหมลูกสำคัญไหมอ่าสำคัญมากเลยนะคะ แต่เก่งอย่างเดียวได้ไหม ต้องเป็นคนดีด้วยใช่ไหมอ่าคุณสมบัติสำคัญข้อหนึ่งของการเป็นคนดีคือต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ วันนี้ครูมีเพลงความซื่อสัตย์มาฝาก แต่อันดับแรกเนี่ยนักเรียนเคยลองหรือยัง ยังเลยคุณครูจะพาพูดตามคุณครูก่อนนะคะอ่าพูดตามนะ ความซื่อสัตย์ เป็นสมบัติของผู้ดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดถมไป คดโกงแล้วใคร จะรับไว้ให้ร่วมการงาน เป็นไงเพลงสั้นๆใช่ไหมคะไม่ยากคราวนี้ร้องตามครูทีละท่อน ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดีอ้าว ความซื่อสัตย์ หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้อ้าวหากว่าใคร มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดถมไป
สาม ด้านการจัดการเรียนรู้และคุณลักษณะของผู้เรียน โดยนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือไปใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน และนำมาเป็นตัวชี้วัดในการประเมินคุณลักษณะ ลูกเสือมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จนได้รับเข็มบำเพ็ญประโยชน์ เกียรติบัตรการบำเพ็ญประโยชน์ รางวัลด้านลูกเสือ รางวัลแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ในระดับต่างๆ สี่ ด้านการจัดกิจกรรมลูกเสือ มีการจัดตั้งกลุ่มลูกเสือ กองลูกเสือสำรอง กองลูกเสือสามัญ แต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือตามวุฒิของผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จัดระบบการบริหารงานลูกเสือให้เป็นไปตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ ว่าด้วยการปกครอง หลักสูตร และวิชาพิเศษลูกเสือ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ตามประเภทและระดับชั้นเรียนที่เกี่ยวกับกิจกรรมสัญลักษณ์ลูกเสือ มีการจัดทำโครงการ กิจกรรม บำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเป็นการพัฒนาโรงเรียนและชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมความสามัคคี ทำให้ลูกเสือมีความรักสามัคคีกัน เช่น กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางลูกเสือ ที่มีการแข่งขันเป็นทีม กิจกรรมเดินทางไกล และแรมคืน กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ร่วมงานชุมนุม การเล่นเกม การจัดกิจกรรมแบบร่วมมือ และใช้สื่อนวัตกรรมแบบร่วมมือ ทำให้ลูกเสือยอมรับซึ่งกันและกัน